ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ กับทีมงานเรานะครับเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาทำการขุดเจาะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูเอกสารนะครับ นี่เป็นเอกสารใบขออนุญาตขุดเจาะนะครับ ก็กำลังเช็คความเรียบร้อยของเอกสารนะครับผม ก็เอกสารก็ถูกต้องนะครับ ก็คือมีหมายเลขบ่อมีชื่อผู้ขออนุญาตนะครับ ใบอนุญาตก็ออก เราก็ได้เข้ามา ตอนนี้ก็เอาเตรียมอุปกรณ์นะครับผม เอารถเอาอะไรเข้าหน้างานนะครับ หาจุดเจาะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมจุดเจาะ ก็คงได้ตรงนี้นะครับ ตรงที่ป๋าเขาอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรออกครับ รถไถก็เตรียม ทางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเตรียม ตัวเตรียมหาสถานที่แป๊บหนึ่งครับ ดูเอกสาร ก็เตรียมความพร้อมของเครื่องเจาะนะครับผม ก็ เดี๋ยว ก็จะหา จุด ตรงนี้จะเตรียมเจาะนะครับผม